ครับผมวัชรพงษ์ระดมสิทธิพัฒน์ ครับเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้มากับ ทีมงานนะครับนะฮะ คนนี้ใส่ชุดสวยเลยนะครับน้องออมนัชชารักษ์ระดมสิทธิพัฒน์นะครับเป็นลูกสาวผมนะฮะมือทำไอติม คนกลางก็คือพี่อรชุมแช่มเฉยเป็นกลุ่มวิสาหกิจนะฮะแล้วก็เป็นรองนายกอบตด้วยนะฮะที่บ้านสวนมีสวนละมุดแล้วท่านอาจารย์พาฝันนะครับจากมทรนะครับมหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมินะ ผมขออนุญาต เล่า ความเป็นมาของละมุด100 ปีบ้านใหม่ณวันนี้เวลานี้ย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช 2556 นะเดือนสิงหาคมพอดีวันที่ 26 สิงหาคมผมจำได้ ในวันที่ 26 สิงหาเนี่ยมีการเลือกตั้งนายกอบตบ้านใหม่ ผม ลงสมัครนายกอบต แล้วผมเดินเข้าไปในหมู่บ้าน ในตำบลบ้านใหม่แห่งนี้4 หมู่ สิ่งที่ผมเจอก็คือว่า ในแต่ละบ้านเนี่ย มีต้นละมุดอยู่เกือบทุกบ้านในตำบลนี้ ต้นเล็กบ้างใหญ่บ้าง นะครับ แล้วก็ไปเจออยู่บ้านหนึ่ง กำลังเผาถ่าน ผมถามว่าลุง ที่เผาเนี่ยถ่านอะไร เขาบอกว่าถ่านไม้ละมุดเอ้าผมถามทำไมเอาไม้ละมุดมาเผาถ่านล่ะ เขาบอกว่า ปลูกไปแล้วไม่มีราคาวันนี้ขายใครไม่ได้ละมุด จึงตัดมาเผาถ่าน จะได้ไปปลูกต้นไม้อย่างอื่น นะครับอันนี้อยู่ในใจผมเห็นนั่นคือสิ่งที่ผมเห็น และผมได้มีโอกาสชิมละมุดอันนี้ มันอร่อยมาก อร่อยที่สุดกว่าละมุดที่ผมเคยกินในชีวิตผมเป็นเด็กบ้านนอกลูกชาวนา 100% นะครับเมื่อผมกินละมุดผมบอกว่ามันแตกต่างจากละมุดที่ผมเคยกิน ผมได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกอบตในวันที่ 26 สิงหา สิ่งนี้เก็บในใจผมบอกว่า ผมจะพัฒนาละมุด บ้านใหม่วันนั้นไม่ใช่ละมุด100 ปี นะครับแต่วันนั้นคือละมุดบ้านใหม่ธรรมดามีอยู่ต้นหนึ่ง ลุงเช้าเจ้าของต้นละมุดบอกว่าเกิดมาวันนี้อายุ70ฝ่าเห็นต้นละมุดก็ใหญ่อย่างนี้รุ่นพ่อก็เห็นมันแล้ว ต้นละมุดต้นนี้อายุเกือบ200 ปี ลุงเช้าถามผมว่านายกอยากได้เหรอขุดล้อมไปเลย ผมบอกไม่ต้องลุงเช้าเอามันไว้ตรงนั้นแหละไอ้ต้นนี้เอาไว้ตรงนั้น เอาไว้ตรงนั้น หลังจากนั้นนะครับ ผมบอกว่าผมจะทำให้ละมุดบ้านใหม่จากโลละ5 บาท ผมจะขายให้ได้โลละ50 บาท คนหัวเราะเยาะผมในตำบลเนี่ยหัวเราะเยาะจากของที่เขาทิ้งอ่ะ50 บาทจะเป็นไปได้ยังไง ผมให้เก็บละมุด แล้วก็เอามาคัดลูกเล็กลูกกลางลูกใหญ่ แล้วขายในตลาดหลวงปู่ทวด ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของตำบลเรา นะฮะลูกใหญ่สุด ผมขายโลละ60 บาทลูกกลาง40ลูกเล็ก30 บาท ปรากฏว่าใช้เวลาไม่เกิน10 นาที60 บาทขายหมดก่อน ไอ้ลูกน้องผมที่มันหัวเราะผมว่ากูจะบ้าแล้วนายกจะขายละมุดได้ยังไง โลละ50 บาทแต่ผมขาย60 บาทหมดมันตกใจว่าเกิดขึ้นแล้ว หลังจากนั้นละมุดนี้นะครับ ผมนำไปขายที่งาน อุ่นไอรัก นะฮะแล้วก็ไปขายที่ข้างทำเนียบตลาดคลองพดุงกรุงเกษมทุกคนที่ได้ชิมละมุดนี้ บอกว่าอร่อยมากถูกใจ ไม่แค่นั้นนั่นปี56 57 58ผมขึ้นทะเบียนละมุด GI กับกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ นะครับ ใช้เวลา2 ปีกว่าจะทำให้ละมุดตัวเนี้ย มีคุณค่า และได้ทะเบียน GI กระบวนการได้ GI นั้น ผมไม่คิดว่ามันยากขนาดนี้ ดินน้ำอากาศภูมิศาสตร์ โอ้โห รสชาติ ผ่านกระบวนการทดสอบละเอียดมากจากทุกหน่วยงาน ใช้ระยะเวลา2 ปี จนกระทั่งเขาบอกว่าละมุดที่นี้แตกต่างจากละมุดอื่นๆไม่เหมือนที่ไหนไม่เหมือนละมุดเกาะยอไม่เหมือนละมุดสุโขทัยไม่เหมือนที่ละมุดโคราชผมดีใจมาก ใบออกมาว่าเราได้ละมุด GI โอ้โห ผมภูมิใจไม่แค่นั้นครับละมุดนี้ตั้งชื่อว่า ละมุด100 ปีบ้านใหม่ แล้วนำละมุด ตั้งเป็นคำขวัญของตำบลเรา ตำบลบ้านใหม่มีคำขวัญว่า บ้านเกิดสรพงษ์ชาตรี ละมุด100 ปีบ้านใหม่ พระใหญ่หลวงปู่ทวด เอาสิ่งที่ไร้ค่าที่สุดที่คนจะตัดทิ้ง มาเป็นคำฝันของตำบลนี้ ผมขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยมีโครงการโอท็อปนวัดวิถี ตำบลผมได้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี ด้วยการเดินตามคำฝันเหล่านี้ สร้างการท่องเที่ยวสร้างผลิตภัณฑ์สร้างละมุดของเราให้มีความสำคัญขึ้นมา แต่ในความสำคัญนั้นเนี่ย ละมุดมันยังขายได้โลละ50-60ผมเป็นลูกชาวนา นะ ท้อใจตรงที่ว่าชาวนา ปลูกข้าวทำนาขายข้าวเปลือกได้เกวียนละ 3,000 5,000 7,000 8,000 บาท แต่ข้าวสารนี่มันโลละ70โลละ60มาเป็นข้าวถุงข้าวอะไรมันยิ่งแพง ทำไมเราถึงต้องไปขายละมุดให้โลละ50 บาทมันแพงสำหรับชาวบ้านอยู่แล้ว เขาก็ดีใจนะ แต่ผมบอกอีกว่าเดี๋ยวจะขายละมุดให้ได้ลูกละ80 บาท คนหัวเราะเยาะผมว่าผมจะทำอะไร นะครับ นะผมบอกเดี๋ยวคอยดู ผมเนี่ยไปชิมไอศครีมผมเป็นคนชอบกินไอติม ใช้คำนี้ ผมเดินทางไปชิมไอติมที่ต่างๆ homemade ไอติม Swensen's ไอติมหรูไอซ์บิดไอต่างๆที่ว่าขายแพงๆเนี่ย ผมบอกว่าเฮ้ยอร่อยเข้าท่าแต่ผมไม่เคยเจอไอศครีมละมุดเลยในประเทศนี้ และในต่างประเทศที่ผมไป นะครับแวบแรกผมบอกว่าเฮ้ยไหลที่เอาผลไม้มาทำสตรอเบอรี่เราต้องมีไอติมละมุด นะครับผมให้ทำไอศกรีมละมุดขึ้นแล้วก็ให้ทางอาจารย์มทรช่วยดูกระบวนการผลิตผมส่งลูกผมไปเรียนไอศกรีมที่ชื่ออะไรไม่รู้ชื่อยากๆจำไม่ได้เป็นสถาบันสอนไอติมโดยตรงแล้วก็ให้ชาวบ้านขึ้นมาทำ ผมตั้งกลุ่มละมุด100 ปีขึ้นมาเป็นวิสาหกิจชุมชนของตำบลแห่งนี้ เราทั้งตำบลมีละมุดหมด673 ต้นผลผลิต 3,000 กิโลกรัมต่อปี นะฮะจากวันนั้นมาถึงวันนี้ดีใจว่า ต้นละมุดที่ถูกตัดทิ้งเกือบหมดวันนี้มีการปลูกละมุดเพิ่มแล้วไอ้ต้น200 ปีนะครับเป็นต้นเอกประจำตำบลบ้านใหม่คนไปเที่ยวไปดูงานไปศึกษากระบวนการทำละมุดละมุดของเราไม่ใช้สารเคมีครับปลูกด้วยกรรมวิธีธรรมชาติบนดินตะกอนริมแม่น้ำนะฮะปุ๋ยธรรมชาติ 100% ไม่เคยมีเคมีแม้แต่นิดเดียวไปแตะต้องต้นละมุดเราไม่มีการฉีดยาไม่มีการอะไรต่างๆเหล่านี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นกระบวนการที่เป็นละมุดของเรานั้นมาถึงวันนี้ เราภูมิใจในความเป็นละมุด100 ปีบ้านใหม่ เมื่อมาเป็นไอศครีมนะฮะ เราทำอย่างดีอบต.บ้านใหม่สนับสนุน เรามีห้องผลิต ไอศครีมมาตรฐานชุมชนที่อยู่ระหว่างการตรวจที่ขออย.ได้สสจ.มาตรวจแล้วนะครับนะฮะแล้วก็เป็นความร่วมมือของอบต.บ้านใหม่ในฐานะผมเป็นนายกอุปกรณ์สิ่งใดขาดนะครับ ผมอนุมัติตั้งโครงการด้วยตัวเอง เครื่องทำไอติมอุปกรณ์ ทุกอย่างที่เป็นมาตรฐานที่จะต้องทำให้ชาวบ้านนั้นเดินต่อได้ ผมช่วยเต็มที่นี่คือ โอกาสของตำบลของเราที่จะนำพาชื่อเสียงตำบลที่บ๊วยที่สุดของอยุธยาตำบลผมนี่คือบ๊วยที่สุดของอยุธยานะครับโนเนมเลย วันนี้จะพาตำบลของเราเนี่ยไประดับประเทศให้ได้ นะฮะในระดับจังหวัดผมผ่านมาแล้วผมจะต้องไประดับประเทศให้ได้ ด้วย product ละมุด ไอศครีมที่ท่านกำลังกินนี้ น้ำตาลที่เราใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวไม่ใช่น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว 100% นะครับจากสมุทรสงคราม ทำให้ไอติมมีความละมุน นวัตกรรมที่เราใช้นั้นนะครับท่านอาจารย์เนี่ยใช้เรื่องเม็ดบีดเรื่องอะไรเข้ามาช่วย นะฮะ เรื่องการตลาดผมอาจจะสรุปสั้นๆเดี๋ยวให้อาจารย์ว่าอีกนิดนึงตลาดเนี่ยอยุธยาเป็นเมืองท่องเที่ยวมีท่องเที่ยว7 ล้านกว่าคนต่อปี ผมจะให้เป็น signature ของจังหวัดคือไอศกรีมนี้นอกจากโรตีสายไหมแล้ว นึกถึงอยุธยาต้องมากินละมุดไอศกรีมละมุด100 ปีของอยุธยาให้ได้มันจะเป็น signature ของอยุธยา ท่านผู้ว่าอนุมัติเงิน 500,000 บาทสร้างคาเฟ่ museum คาเฟ่ที่อยุธยาและจะให้ product ละมุดนี้เป็น signature ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เหลือเวลา5นาทีค่ะ
ครับ ให้อาจารย์พูดถึงนวัตกรรมตรงนี้นิดนึงนะครับนะฮะ เรื่องของเม็ด bead ที่เพิ่มเติมเข้ามา
กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ก็มทรสุวรรณภูมินะคะ ได้มีโอกาสมาเป็นผู้พัฒนานวัตกรรม เพื่อ เพิ่มมูลค่านะคะ วัตถุดิบในท้องถิ่น ซึ่งก็เป็นละมุดที่ได้ GI นะคะ มีรสชาติที่โดดเด่นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ายังมีละมุดในส่วนที่จำหน่ายไม่ได้ลูกเล็กนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไปทำปุ๋ยนะคะ พอชุมชนเข้ามาในกระบวนการ KBO เนี่ยนะคะ เราก็ได้ช่วยพัฒนานวัตกรรมตัวแรกก็คือเป็นเรื่องของการพัฒนาเนื้อสัมผัสนะของไอศครีมเนี่ยให้มีความเนียนนุ่มละมุนขึ้นนะคะ อันนี้เราก็ใช้เป็นเจลาตินนะช่วยในการพัฒนาทำให้เนื้อเนี่ยไม่หยาบนะคะ ส่วนที่2เนี่ยนะคะในเรื่องของ การเพิ่มความน่าสนใจในการรับประทานนะคะเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยนะคะกระแสการท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็น gastronomy tourism นะคะเราก็เลยสร้างความน่าสนใจของไอศครีมละมุดนะคะโดยการทำเป็นเม็ด bead นะคะซึ่งกระบวนการทำเม็ด bead เนี่ยนะคะก็จะใช้แคลเซียมแลคเตตนะคะปั่นผสมลงไปในเนื้อละมุด 100% นะคะซึ่งแคลเซียมแลคเตตก็จะช่วยในการรวมตัวทำให้เนื้อของผลไม้เนี่ยจับกันเป็นก้อนนะคะแล้วก็หยดลงไปในสารละลาย โซเดียมอัลจิเนตนะซึ่งจะทำหน้าที่เคลือบทำให้เม็ด bead เนี่ยนะคะมีความใสนะแล้วก็นุ่มละมุนด้านนอกนะคะซึ่งอันนี้เนี่ย ก็ พอบีบเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ลงไปในน้ำผึ้งนะคะซึ่งน้ำผึ้งเนี่ยนะก็จะมีความหวานนะคะช่วยทำให้ความหวานของเม็ด bead กับด้านนอกเนี่ยมีความสมดุลแล้วก็เม็ด bead เนี่ยก็จะไม่แตกนะคะอันนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมที่ทำให้ละมุดเนี่ยนะรับประทานได้ง่ายขึ้นนะคะ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับประโยชน์ของละมุดครับละมุดเนี่ยมีรส หวานแล้วก็ฝาด มีแทนนินอยู่เป็นมีสารต้านอนุมูลอิสระเราก็เข้าให้ทางอาจารย์เนี่ยเข้าไปห้องแลบแล้วก็มาดูว่ามีประโยชน์อย่างไรคนโบราณเนี่ยกินละมุดนะครับช่วยในเรื่องของการระบายแล้วก็การขับถ่าย นะฮะมันละมุดเนี่ยมีประโยชน์และที่สำคัญคือไอศครีมนั้นเมื่อทำเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเข้าถึงคนทุกกลุ่มชนชั้นและทุกวัยโดยเฉพาะเด็กนะครับโอท็อปเข้าไม่ถึงเด็ก แต่ไอศกรีมละมุดจะเข้าถึงเด็กได้ และเข้าถึงผู้ใหญ่ได้ นะฮะแล้วอยุธยามีคาเฟ่เยอะมาก ไอศกรีมนี้จะอยู่ในคาเฟ่อยุธยาผมอยากจะขายไอศกรีมนี้ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้เป็น signature คือต้องมากินที่นี่ถามว่าถ้าไปต่างประเทศไปได้ไหม นะฮะผมได้ผนวกกับมัทฉะเพราะว่า อยุธยานั้น มีโรงงานญี่ปุ่นอยู่เยอะมากเป็นพันโรงงานนะครับและเป็นวัฒนธรรมใกล้เคียงกัน เราเอามัทฉะเนี่ยมาเติมอยู่ใน ละมุดตัวนี้ นะฮะเป็นเมนูรับแขกของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้วยนะครับอันเนี้ยแล้วก็ในแง่ของการส่งนะฮะการส่งการอะไรเนี่ยครับถ้าจะสั่งออเดอร์อะไรต่างๆไปได้ไหมถามว่าได้ครับมันมีระบบแช่เย็นแช่อะไรอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่เจตนารมณ์เนี่ยเราต้องการให้ละมุดเป็นตัวดึงคนมาเที่ยวชุมชนของเราแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนของเรา แล้วก็ทำให้เกิดการท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและยุทธศาสตร์เราเนี่ยเมื่อมีคน7 ล้านกว่าคนมาอยุธยาแล้วเนี่ยการตั้งรับในเชิงรุกนะครับ เราเอาผลิตภัณฑ์ที่ดีเป็นที่รับแขกเป็นที่ต้องการของเขาเนี่ยเขาเอาเงินมาให้เรา ไม่ใช่เราวิ่งไปหาเงินนะครับ ผมจะบอกกับชุมชนว่าพวกเราต้องช่วยกันร่วมมือกันและเราก็ต้องรักษาตัวนี้ สิ่งนี้เป็นความภาคภูมิใจของตำบลบ้านใหม่ของเรานะจากละมุดที่ตัดทิ้งในปี 2556 วันนี้ 2565 ผ่านไปแล้ว 9 ปีเรามายืนบนเวทีนี้ได้และมีการปลูกละมุดเพิ่มขึ้นในตำบลเรานั้นเนี่ยอันนี้คือความภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของตำบลของเรานะครับนะเพราะฉะนั้นผมต้องกราบขอบพระคุณนะฮะ กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงพาณิชย์ด้วย มหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิภาคีเครือข่ายและก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่มาช่วยเราทำช่วยเราผลิตช่วยเราดูแลในกระบวนการทุกขั้นตอนจนกระทั่งสร้างละมุดธรรมดาธรรมดาให้เป็นละมุดที่ไม่ธรรมดาจนกระทั่งเป็น signature ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานอกจากโรตีสายไหมเรากำลังจะมีไอศครีมละมุด100 ปีบ้านใหม่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สิ่งที่ผมยืนหยัดยืนยันเสมอตรงกับท่าน คนมาซื้อสินค้าโอท็อปต้องมาขอซื้อ ไม่ใช่เราไปงอนง้อขอขาย นี่คือหลักเลยนะครับ ตรงผมเป๊ะผมขอแซงก่อนนะครับ นั่นอันหนึ่งและอีกอันหนึ่งก็คืออร่อยดีครับ แค่นี้ฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงครับอาจารย์ครับ รสชาติอร่อยอันนี้เห็นด้วยครับ อันที่สองคือ อยากจะให้เพิ่มเติมหรือมีการปรับปรุงกราฟิกบนบรรจุภัณฑ์นิดหนึ่งนะครับ ผมว่ามันยังขาดกลิ่นอายหรืออัตลักษณ์อะไรบางอย่างที่มันเป็นพระนครศรีอยุธยาไปจริงๆแล้ว เรามีโบราณสถานที่ทั่วโลกต้องอยากจะมาดูฝรั่งมาเมืองไทยต้องคนต้องมาดูพระนครศรีอยุธยา
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าเราสามารถดึงกลิ่นอายบางอย่าง เพิ่มเติมลงไปในอัตลักษณ์ของตัวบรรจุภัณฑ์หรือกราฟิกของเราได้ครับผม
คือตอนนี้นะฮะมันจะมีแบรนด์ผมกำลังให้จังหวัดเนี่ยสร้างแบรนด์ที่เห็นข้างบนเนี่ยทองกีบม้า มารีเตอร์กีมานางตองกีมานะ เป็นเจ้าแม่ของขนมหวานขนมไทยอยุธยา แบรนด์นี้จะเป็นแบรนด์ขนมของจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมถึงแบรนด์ไอศครีมรุ่นใหม่ด้วยคือทองกีบม้าไม่เหมือนใครในประเทศไทยแล้วละมุดเราเนี่ยนะฮะเป็นไอศครีมละมุด GI หนึ่งเดียวในอยุธยาหนึ่งเดียวในประเทศไทยและก็หนึ่งเดียวในโลกด้วย
นั่นแหละครับยิ่งมันมี GI ครับพี่ก็ต้องยิ่ง
ครับ
ผลักดันให้มันโดดเด่นขึ้นมาอีกนะฮะ
ครับ
ค่ะมีท่านคณะกรรมการซักถามเพิ่มเติมไหมคะ เชิญค่ะ
ก็ ยังไม่ได้ถามใครสักคนนะครับ ก็ขอบคุณว่ากรรมการเขาตกใจ เลยให้คะแนนไม่ถูกเลย
ครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
แต่ขอบอกว่าอร่อยอร่อยจริงๆผมเจอครับ
อาจารย์ผมขอแล้ว อาจารย์ผมขอ
เชิญครับเรียนเชิญครับ
พอดีผมไม่ค่อยดังไม่ดังคือขออนุญาตอย่างนี้ ผมไม่ได้บอกว่ามันละมุดไม่เจ๋งนะ แต่ถ้าเรียงลำดับผลไม้ สิ่งที่พี่จะต้องไปเตรียมคือผลไม้ที่อยู่ในไอศกรีมลำดับที่เท่าไหร่1 ถึง 10ผมกำลังจะบอกอย่างนี้ฮะไม่ใช่ว่าตรงนั้นหมายถึงว่าลำดับ1 ถึง 10ที่คนเข้าปุ๊บต้องเรียกกิน ละมุดเป็นทางเลือกใหม่ให้ทดลองแล้วพี่เตรียมต่อเลยครับว่าจากละมุดพี่เตรียมตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4เป็นสิ่งที่เขานึกไม่ถึงมันจะเกิดคำว่าไอศครีมว้าว นะ มันมีเบอร์ใหญ่ที่ขายกันลูกละ100 กว่าบาทแค่ตัดสกู๊ป100 กว่าบาท ชื่อกัสแตมฟรูต มาจากเด็กเหมือนลูกพี่เลยเขาก็ไปทำแล้วก็ทำไอศครีมเหมาะกับกลุ่มชาวบ้านไหมไม่เขาเหมาะกับคนยอมเสียตังความอร่อย รู้จักไหมเดี๋ยวไม่เป็นไรคือกำลังจะบอกที่ว่าให้เดินตามนี้ไปอย่าทิ้งสิ่งที่ทำอยุธยายังไงเป็นทางผ่านดักทุกทางจะมีใครขับรถไม่รู้ต้องมีร้านต้องมีลูกละมุดใหญ่ผ่านหน้าของพี่อย่าเตือนอย่างน้อย 1-2 กิโลจะเลี้ยวไอ้วัดต้องกินก่อนไปถ้าไม่ได้กินให้จอดที่อยุธยาเลยไม่ต้องไป นครสวรรค์ไม่ต้องไปพิษณุโลกไม่ต้องไปเชียงใหม่อันนี้ผมแนะนำ โอเค
ขอบคุณครับที่ผมถือในมือคือเมนูไอศครีมนอกจากละมุด100 ปีบ้านใหม่แล้ว ไอศครีมลิ้นจี่ ไอศครีมเก๊กฮวยน้ำผึ้ง ไอศครีมลำไยจากลำพูน นะฮะไอศครีมงาคั่วดำ ไอศครีมมะม่วงทั้งหมดนี้เป็น homemade ทั้งหมดที่ทำเองกับมือนะลูกสาวผมทำแล้วก็ทีมงานวิสาหกิจชุมชน ครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมแล้วกันนะครับถือว่าเป็นคำแนะนำแล้วกัน อันนี้ชื่นชมเรื่องสร้าง signature เมนูของพื้นที่นะ ผมเชื่อว่าถ้าโอท็อปทุกคนเริ่มค้นหาคุณค่าตัวเองอะครับ แล้วใช้ความคิดสร้างสรรค์ Creative and Innovation มาช่วยอันนี้เชียร์ แต่อยากให้ท่านนายกอะทำต่อ ผมไม่อยากให้มันมีแค่ไอศครีมมังคุด ไอ้ละมุดนะครับโทษครับไอติมละมุดนะครับมันมีคุกกี้ละมุดได้ไหมบราวนี่ละมุดได้ไหมน้ำละมุดได้ไหมคือไหนๆจะสร้างเป็น
อ๋อได้
signature แล้วเอาไปให้มันสุดตัวเลยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับอันนี้เราทำแน่นอนแต่ตัวนำทำไมผมถึงใช้ไอศครีมไอศครีมเข้าใจง่ายและเข้าถึงและที่สำคัญคือ ที่จำหน่าย เนื่องจากอยุธยาเนี่ยคาเฟ่พรีเมียมเยอะมากและโรงแรมเยอะมากมันจะเป็นเมนูรับแขกที่คนต้องมาซื้อและมากินนะฮะอันนี้มันเข้าใจง่ายแล้วก็การต่อยอดไอศครีมเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ มีน้ำตาล GI เราเจอน้ำตาลมะพร้าว GI จากสมุทรจากราชบุรีมาคุยกับผมผมดีใจมากเพราะฉะนั้น GI ละมุดจะเจอ GI ราชบุรี นะครับ แล้วก็อีกหลาย GI เนี่ยจะเป็นไอศครีมละมุด GI ทั้งตู้เลยปีหน้า ได้เจอกันแน่นอน นะฮะ ครับ
ฮัลโหลค่ะ ในส่วนของ Product นะคะมหาลัยได้ทำต่อแล้วนะคะก็ มีถ่ายทอดไปบ้างแล้วนะคะแล้วก็กระจายกลุ่มไปนะคะก็จะมีฟรุตตี้อาลัวจากละมุดอันนี้อร่อยมากนะคะ แล้วก็ท็อฟฟี่ละมุดนะอันนี้ก็ถ่ายทอดให้ชุมชนแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ผมเล่าให้ฟังนิดอาจารย์ครับนะครับ
ผมนิดนึง นี่เวลาผมนะ
ครับจะ
คืออย่างนี้ฮะ
ครับ
พอดีไอศกรีมเนี่ยนะฮะไอศกรีมเนี่ย มันเป็นอาหารที่อ่อนไหวมากเกี่ยวกับเรื่องเชื้อพวกนี้นะเพราะฉะนั้นผมก็ข้อแนะนำก็คือท่านจะ ทำอย่างไรให้มันเป็น signature หรืออย่าให้มันเกิดเหตุว่า ไอ้มียี่ห้อหนึ่งที่มันดังๆแต่เราไม่ได้นำเข้านะฮะแล้วติดเชื้อที่คือถ้าเกิดเหตุอย่างนี้เนี่ยนะฮะมันจะไม่งามเลยนะครับและส่วนเรื่องของ GI ก็เหมือนกันเมื่อมีเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ก็อย่าให้มันมีการปนปนเปื้อนอะไรพวกนี้นะก็ได้แต่มันอ่อนไหวมากนะครับไอศกรีมอ่อนไหวไม่ว่าจะเป็นกะทิไม่ว่าเป็นน้ำตาลอะไรต่างๆนะโอเคฝากไว้ตรงนี้ให้เป็นแผนงานโครงการที่ลักษณะเป็นทำจริงปีที่มีแผนจริงๆนะครับขอบคุณนะ
เป็นคำถามที่ สุดยอดตำบลเดียวในประเทศไทยในขณะนี้ที่มีห้องผลิตสินค้ามาตรฐานชุมชนได้รับการตรวจจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและล่าสุดเนี่ยสำนักงานสาธารณสุขที่กระทรวงสาธารณสุขลงมาตรวจพื้นที่เรา ทุกอย่างได้มาตรฐานหมดนะครับสามารถที่จะผลิตที่ห้องผลิตนี้มีอุปกรณ์ทุกอย่างสามารถขอเลขมาตรฐานอย.ได้งั้นไอติมนี้กำลังจะมีอย.
หมดเวลาแล้วค่ะ
นะครับผมบอกได้เลยครับ